แล้วก็ขอสวัสดีกันด้วยกลับมาครั้งกับรายการ AGOgamer นะครับ วันนี้ก็จะมาเอ่อสอนวิธีการก็เปลี่ยนตัวอย่างคลิปนะครับ เห็นมีคนมาถามเนี่ย นี่เลย โอเค ก็ตอนแรกให้เราเข้าไปที่ช่องของท่านนะฮะ ช่องของท่านเลยนะครับ แล้วก็ ก็รอไปนะ โอเค มันโหลดเสร็จนะ ให้เราเลื่อนมาตรงคลิปตรงนี้นะ แล้วมันจะมีคำว่าตัวอย่างสำหรับผู้ที่ไม่สามารถสมัครข้อมูลได้ แล้วก็คลิกตรงไอ้เนี่ยไอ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 ดินสอนะเออดินสอดินสอเออเออด่าแม่งเลย ก็ให้เราคลิกตรงนี้เป็นตัวอย่างนะ คลิกปุ๊บแล้วก็มันจะบอกว่าคลิปไหนที่เราจะเอาเป็นตัวอย่างนะ สมมติว่าเราจะคลิปนี้นะแล้วก็บันทึก แล้วมันก็จะทำการเปลี่ยนให้แค่นี้แค่นี้เองฮะมันไม่มีอะไรมากอะโอเคก็เปลี่ยนกลับโอเคแค่นี้ฮะโอเคแค่นี้ฮะวันนี้ก็จะมาเอ่อแค่นี้วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย